ไม่รู้อ่ะกูไม่เคยเข้าถึงห้องกลางแล้วแต่เล่น
จะไปเข้าถึงห้องกลางได้ไงล่ะกูพามึงเกิดรอบนั้น
ตาย
สวยพี่สวยสวยพี่สวย รถมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยซวยว่ะไอ้สัตว์
รอดไหมเอ้าไอ้เหี้ยตาย มันอยู่ไหนวะไปบอกตำแหน่งกูดิ
กูอยู่กับมึงตอนนี้มึงมาตามกูดิมึงเห็นกูไหมเนี่ย เนี่ยอยู่หน้ามึงขวามือ ขวามือ
Mana temannya anjir? Di depan.
โอ้หลายตัว
นั่นดิ
ไอ้ก้อนล็อกอยู่นะ
อยู่ขวาอยู่กู
Watch out!
เอมาก็ เอมาน้องรัก
แป๊บหนึ่งดิไอ้เหี้ยมึงเห็นคนไหมเนี่ย
คนไหนมึงเนี่ย
มึงเห็นกู mark ไหม
ไม่เห็นมาไม่ขึ้น เฮ้ยกูมีคนหกไอ้ก้อนเอาไป
เออ
อย่างนั้น ยิงตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เห็นไหมเนี่ยกูก็ mark อยู่เนี่ย
Marked a location.
ดันแม่งเลย
Watch out!
กูง้าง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 
สองตัวข้างบน โดดลงไปแล้ว
เจ็บเจ็บมากเลยเหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
มีไหนมีไหน เพื่ออะไร เฮ้ย12ตัวไอ้ก้อนที่เราออกไปวะ เฮ้ยมึงจะอยู่ไฟต่อ
ออกเลย
มึงไม่มีเกิดแล้วนะ12 ตัวแล้วเลย
นี่กำลังมันเลยเพื่อน แบบนี้เราได้ลุ้น
ได้
กูดีแล้ว
เยอะเยอะเยอะ เจ็บเจ็บ มึงจะเอะทำไมวะปืนขึ้นมา เฮ้ยมีอีกไอ้เหี้ย
Marked a location.
กูยังไม่ได้ใช้กูยังไม่ได้ใช้
มึงใช้เลยมึงใช้เลยไม่ทันแล้ว
กูมีคนนึง
มึงคิดช้าไปไอ้เหี้ย
เจ็ด
มึงขึ้นไปพันยาชั้นสองนู่น เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ผีด้วยว่ะเนาะไอ้สัตว์กูปล่อยมันมาเกมตั้งนานไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันมีสี
Watch out! Watch out!
คุยเล่นตัวเหี้ยอะไรสัตว์ แม่มึง แห่ใช่ปะกูเหรอ เฮ้ยยิงตายเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย
มีตัวมา
เอ้า ทำไมมันขึ้นรูปล้อวะ
อะไรวะ
หรือมันคือผีมันเป็นเสียงผีหรือเปล่า อ๋อมันเป็นเสียงผีก็
มันขึ้นรูปรถนะ
มันเป็นเสียงผีมัน
มันขึ้นรูปรถ
Please recall me.
คือเสียงผีเออมันคือเสียงผีไป
Got it.
มันเหลือสามคนเรานี่ <laughs> มันคือเสียงผีอ่ะ
อืม โดนหลอกก็แล้วรู้
มีแม็กเทปกูไหม ขอแม็กเทปหน่อย
ไม่มีเลยเพื่อนกูเจออุซี่
เฮ้ยมึงอมเปล่าเนี่ย
อุลซี่หรือตัวไม่มีไม่มี
ไปดูผีดูตรงไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้
ลอยตัวหมวกสายฟ้า เหี้ยไม่มีเออไม่มีอย่างอื่นนะอยากได้ไอวอลว่ะไอ้เหี้ย
ก็กูบอกมึงอยู่มันไม่มีเลย
มันของดีเปล่าวะ ของแรง
น่าจะเป็นของที่ หายากอะพวกนั้นอะสกิลอื่น
ยากอยู่แล้ว เฮ้ยถ้าอยากได้ต้องไปที่ไอ้ล็อกแอนลีเนี่ย ล็อกแอนลี
ตรงไหนวะ
Please recall me. Got it.
ก็ที่มันเล่นดนตรีอ่ะมันเหมือนว่ามันจะ drop ไอ้พลังเยอะอยู่นะมันโอกาสน่าจะมากกว่าที่อื่น ขอสำรวจหน่อยนี่ไหนๆก็ได้ยึดอีเวนต์แล้วไอ้เหี้ย โซนสุสานนี่มีอะไรบ้างวะ กูว่านี่เปิดได้แน่นอนเลยโลงศพเนี่ยเปิดได้ก็เหี้ยอะไรเหี้ยพล็อปไอ้สัตว์คุย มองหนามาเดินหน้าแน่เลยปะ เฮ้ย เฮ้ย ไปสามแยกดีกว่า เฮียแม็กเทพยังไม่มีเลยอะไรไม่รู้ drop เอ้ยของแต่งปืนน้อยเนาะอีเวนต์อะ
น้อยจัดอะแล้วก็ตังค์ก็ไม่มีสักบาทไอ้สัส
เงินก็ไม่มีของแต่งปืนก็ไม่มีมีแต่ปืนสดๆเลยเนาะ
กูบอกเลย
UMP เต็ม map เลย UMP AK เนี่ย
เออ
UMP AK อะเต็มเลยอะอีเวนต์อะไม่มีอย่างอื่นเลยตังค์ไม่มีสักบาท มึงอย่าพูดว่าน้อยดิ มันไม่มีเลย หาตังค์ก่อน
drop ก็ไอ้วิญญาณนี่ก็ drop skill เดิมๆไอ้เหี้ยงงจัดอะเป็นอะไรวะ อันนี้ไงแม่โคตรเทพ
เฮ้ย
แม็กเทพแม็กเทพ
I got supplies.
สวยน้องกูไม่มีตังค์ละไอ้เหี้ยให้กูเถอะ
แม็กเทพแม็กเทพ
ไม่มีเหมือนกันนั่นแหละ
กูใช้อูซี่
ไปไหนดิ เพื่อนกลับไปฟาร์มว่ะ
อะไรดีว่า
เติมน้ำมันโอ้แต่ไปเติมน้ำมันกูไม่มีตังค์อีกไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพ
บาทหนึ่งยังไม่มีเลยมันอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
บาทหนึ่งยังไม่มีเลยเนาะฟาร์มอีเวนต์ยังไงอีเวนต์ไม่มีเลยเว้ยอีเวนต์รอบหนึ่งไม่มีตังค์เลย
อืม
ไอ้เหี้ยอีเวนต์ก่อนหน้านี้แต่ละที่นะ
เอ้ยมาดูขวาดิไอ้มาดูขวานี่คอนเสิร์ตมาดูคอนเสิร์ตดิเห็นไหมคนไอ้ป้อง
ไหน
คน
Bring up voice chat.
มึงเชนกูไม่ได้ยินกูไหมเนี่ย
ไหนคน
เนี่ย
Watch out.
ลงไปนู่นละ
นี่คนมึงนี่ขับรถอยู่นี่ เฮ้ยมันโดดลงอ่ะมันโดดลงอ่ะยิงดิ
Help!
ไอ้ป้องเอ้ยชิบหายแล้ว
มาขาเข้ามา
เออมันจะระเบิดมันจะระเบิดมันจะระเบิด
เฮ้ยอย่าไกลรถอย่าไกลรถอย่าไกล ให้ระเบิดให้ระเบิดก่อนให้มันระเบิดก่อน เนี่ยอย่างนี้อยากมีที่ชุบเนาะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันโคตรสำคัญเลยนะเว้ยช็อตนึงอ่ะ ไอ้ป้องมันมาแล้ว
ไหน
บนหัวมึงอ่ะ บนหัว มาอีกแล้ว เออแต่มันเห็นบ้าง สาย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 ไอ้ป้องสายสายยิงยิง
ทำไมควันกูเป็นสีเขียววะก่อน
ไม่รู้อ่ะดิ
มึงเห็นเป็นสีเขียวมั้งกูไหม
เออ
มึงอย่าขี้ดาวดิ
ไอ้เหี้ยแม่งกระสุนหมดแม็กหมดอย่างไว้อะ
M24 โอ้ทำไมมีของเหมือนกันหมดเลยวะไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย หมวกกุ๊กกูออกก็มันล็อกละมั่งไอ้เหี้ยพลังไม่มีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
มาแล้ว
มันมีขายไหม
ไม่มีแต่มามีตัวมาอีกแล้วนะ
เพื่อนเพื่อนมาซ้อยหน่อย เหมือนจะมีตัวนะเพื่อนมาซ้อยหน่อย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันมีคนแต่มันลอยไปนู่นแล้ว
เสียงลมไหมเมื่อกี้
Watch out!
เออเสียงลมลูกโป่งเปล่าวะเมื่อกี้
ใช่ลอยไปนู่นแล้ว ลอยไปนู่นลอยไปนู่นแล้ว
เพื่อนมาซอยหน่อยเพื่อน เจอละ เจ็บก็เจ็บก็เจ็บ ยิงให้มันโดนดิ โอ้ยมึงทิ่มอีกแล้วไอ้เหี้ยบอกกันก่อนดิ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มันบินหนีมันบินหนี
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว เอ้ย
ห้องน้ำ
อ๋อเพื่อนยิงเพื่อนยิง
นอก
อ๋อคนละตัวกันโอ้ยเฮ้ยมึงโดนอะไรอ่ะ
ตายเลย
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
เฮ้ยครับน้องชายนายเจล มึงมีทนายมึงก็ลั่นหัวไปดิ
Marked a location.
แป๊บนึงดิกูจะตายเฮ้ย ตกกูแตกแล้วเนี่ยมันมืดอ่ะมันมืดมันเป็นทิศทางหมอกอ่ะมันไม่เห็นเลย
เฮ้ยทำไมสโมกเป็นสีเขียววะไอ้เหี้ย มันก็สแนปยิงแบบฟุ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 บเฮ้ยว่าไงพี่น้อย กูไม่ยิงมึงหรอก กูยิงมึงก็ได้
กูไปหากองไม้เล่นในนี้ก่อนนะเพื่อน
เออเข้ามาฟาร์มก่อนก็ได้
หากองก่อน
มีตัวอยู่ข้างบนอ่ะ
กอกูจะแตกกูกอกูจะแตกก็ไอ้
เนี่ยอะไรหมวกกุ๊กกูทำไมไม่มีของใหม่เลยวะไอ้เหี้ย
มันมีแต่หมวกเว้ยไม่มี skill ใหม่เลย
ตัวโอ้ยเดี๋ยวกูเล่นรีบิกว่ามันมีอ่ะรีบิกมีไอวอลนะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เออทางนั้นก็
โดดได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ สิ
Watch out!
โอเคเพื่อน
ตอนไหนไม่รู้ที่มันตอดดูดิ เฮ้ยกูได้ตังค์ตั้งบาทหนึ่งป้องกูควรดีใจไหม
กระสุนหมด
I got some.
มันอาจจะเนียนอยู่ก็ได้นะเพื่อนระวังให้ดี
หาไม่เจอค่ะ
มันอาจจะเป็นงูอ่ะไอ้พวกนี้มันเป็นงูอ่ะ
โอ้ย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  airdrop airdrop มีอะไรให้กูเปลี่ยนนะขอเปลี่ยนนะ
โอ้ยมีกระสุนไอ้ก็เต็มเล
อ้าวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดี
ยสวยสวย รูดกระสุนในปืนด้วย
สุดแล้ว จีเก้าศูนย์ซะด้วยจีเก้าศูนย์นี่ไม่น่าเล่นหรอกมั้ง
มันหนีไปแล้วมั้ง
I got supplies.
ไม่ต้องเล่นหรอกกระสุนเดี๋ยวลูกหมดไอ้เหี้ยมึงอย่าใช้เลยไปดีกว่า
โอเค มาให้เพื่อนมาให้เพื่อนเติมเพื่อน
ไปเดี๋ยวไป
เออแหลกแหลกแหลก
กูก็รู้สึกแบบเมื่อกี้นะ
เฮ้ยเหมือนกูเห็น อะไร
Watch out!
อะไรอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
ดำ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 อยู่ในบ้านใช่หรือเปล่าใช่หรือไม่
เฮ้ยมึงหลอนมา
หรือว่าไม่ใช่หรือว่าไม่มี
เหี้ยมึงหลอกทีมอะ
มันจะไม่มี
ไอ้นี่หลอก
หลอกดาวกูหลอกดาวกูหลอกดาว
โดนหลอกเพื่อนโดนหลอกไปดีกว่า
ไม่มีเพื่อนไม่มีไม่มีไม่มี
ระวังเด็กเลี้ยงแก่นะระวังพูดทีหลังเขาไม่เชื่อนะ
Get in the car.
แยกเล่นไป
เดี๋ยวนี้
Watch out!
จริงๆกูควรเป็นคนแยกกันน่ะอ่ะ
Watch out!
เฮ้ยมันสไนอยู่เนี่ย มันยิงใครวะ มันมีหลายโตมันมีหลายโต มันยิงกับตีด้าน ล่าง
Watch out!
โดนเราเสือกแล้วน่ะ
Watch out!
ตรงนี้อยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง
มาเออสวยสวยสวยเอออยู่หลังกำแพงเหรอเดี๋ยวกูต่อกัน
ยิงรถมันดิยิงล้อมันยิงล้อมัน เฮ้ยยิงมัน
หัวแตก เอ้ยหัวไม่แตกนี่หว่าไอ้สัส หัวไม่แตกหัวไม่แตกแต่เจ็บมาก หัวไม่แตกหัวไม่แตกแต่เจ็บมากเพื่อนเจ็บมาก
รู้ได้ไงเลือดมันจะไม่ลดเลยก็ได้ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้กูเห็น อ๋อมันคือผีเนี่ยรูปล้อ มันคือผีมันคือผี
เอ้ยเฮ้ยปืนโคกปืนโคก เดี๋ยวกูจัดเลย
เออปืนโคกปืนโคกปืนโคก เอา
เอาเพื่อนไปชาร์จทำไมอ่ะ
ว้าวเพื่อนเรียบร้อยเลย
โอ้เพื่อนไปชาร์จทำไมอ่ะ กูตั้งปืนโคกตัวตั้งไงวะ อืม ตั้งดิเออตั้งตั้ง มันดูยังไงวะไอ้เหี้ยอ๋อรู้ละ
กดซูมกดมันจะมีปุ่มลงอยู่แล้วก็เราก็หันหน้าจอขึ้นขึ้นลงลงเพื่อเพิ่มระยะแล้วหันซ้ายขวา
Watch out!
มึงยิงสไนดีกว่าเฮียมึงมัวแต่ยิงมันคงไม่โดนมันหรอก เดี๋ยวมึงยิงเนี่ยหัวมันแตกแล้วเนี่ย มันจะวัดอะ
Watch out!
มีตี้เสือกแน่เลยเฮีย นี่มันมีเหมือนมีกระสุนปืนเลยนะตอน
เข้าวงเลยก่อนบ้างไหม
เราอยู่ในวงอยู่ตอนเนี้ยมันน่ะโดนวง เพื่อนยิงอะไร
จริง
เพื่อน mark หน่อยเพื่อนเห็นอะไร mark หน่อย เฮ้ยมันยิงมาแล้ว เฮ้ยที่มันยิงเพื่อนเราอะ เฮียนี่สัตว์เอ้า ไอ้ก้อนมันมีตัวไอ้เหี้ย อ้าวมึงยิงตายเหรอ
เออตายแล้ว
สวยเพื่อน สโมกเป็นสีเขียวไว้ไอ้เหี้ย
ไปเขียวอ่ะ
เอารถลงมาดิ เออไม่ต้องเดี๋ยวกูเอาไปเอง
เอากูลงมาแล้ว
มึงไปดูนั้นหน่อยว่ามันมีลูกเขียวเยอะไหม ลูกเขียวเหี้ยอะไรล่ะ ลูกเหลืองลูกเหลืองลูกเจ็ดลูกเจ็ด ระวังคนได้ดูกระสุนปืนอะ
มันใช้ปืนเขียวเพื่อนใช้ปืนเขียว
เออว่ะมันอาจใช้ M24 อย่างเงี้ย งั้นมันก็ยิงคมกันนี่วายน้องก๊อตแล้วมันตายตรงไหนเนี่ยมึงไปยิงตายตรงไหนเนี่ย
I got supplies.
แล้วก็นั่นไงนั่น
ไอ้ smoker อยู่ได้ไหม ได้เน็ตได้เน็ต เอามาโยนเล่น
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ให้กูเห็นนะไอ้สัตว์
เข้าวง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 
แตก
Marked a location.
เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเอง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออลงมาเออ
Let's go!
Let's go
โอเค let's go let's go กูหุบปากใส่เลยเหี้ย
มาสลามอะลัยกุม
มันมีโตแน่
Let's go!
เอ้ยนั่น smoke smoke เดี๋ยว smoke smoke smoke
Watch out!
เออ smoke weed every day ไหนดูก่อน
Watch out!
ยิงเข้าไปเลยดีไหมไม่ยิงเปลืองกระสุนไอ้เหี้ย
smoke หมดแล้วไอ้เหี้ยกูลืมว่าจะออกไงไอ้สัตว์
สลามอะลัยกุมเฮ้ย เพื่อนออกเพื่อนออกเพื่อนออก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ยมันวิ่งอยู่นี่
เพื่อนเพื่อน กุยแล้ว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 
ไม่ทันมั้ง เฮ้ยทัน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 ยิงดิยิงดิ
Watch out!
เอ้า
เดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยโอ้มันต่ำอ่ะเดี๋ยว่กูย้ายที่กัน
อ๋อเราอยู เนินต่ำไอ้เหี้ยเราอยู่เนินต่ำ เฮ้ยตรงนี้มันอยู่ในวงนี่หว่า
กูเจอแล้วหลังห้องน้ำป้องหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
เอามึงเล่นเลยนะ
Watch out!
กูช้านะ อ๋อเหี้ยมึง
เดี๋ยวดิ
ยิงกดขวามึงยิงกดขวาไว้อย่าให้มันยิงขวากูเออยิงกดขวาไว้ ไอ้เหี้ย เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้วมันอยู่ในอีเวนต์อยู่ในอีเวนต์ กดล่องในอีเวนต์หน่อย
มาเข้าไปแล้วเหรอ มาเข้าแล้วเหรอ
ไม่เหนียว ไม่เหนียวมันในอีเวนต์ มันอีเวนต์แฮมโต เฮ้ยผีกระสุนไอ้เหี้ยระวังหลังต้นไม้หลังต้นไม้
Watch out!
สวยพี่สวย
เออมีอีกตัวมีอีกตัวอยู่ในเวียนเลยเพื่อน หน้ากูหน้ากู
Watch out!
เดี๋ยวกูมอท่าใส่แม่งเลยดีไหมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมอท่าถล่มแม่งเลย
เฮ้ยกูมองหน้าผิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียป้องมาโดนกู
ยังไงวะกูได้วงไอ้เหี้ยกูไม่ซีเรียส มันเหลือ2ตัวนะเว้ยก็หากำแพงดีกว่ามั้ง
กูเปลี่ยนปืนแล้วกูใช้พีกระสุนดีกว่า
เปลี่ยนเลยจังหวะนี้มันจะใช้สไนไม่ได้แล้ว อยู่ในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วก็หลังขวา
Watch out!
เจ็บก็เจ็บก็เจ็บ เออ
ซ้ายห้องมีตัวหนึ่ง
มีแฮมโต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  เฮ้ยเฮียกูตกใจหมด
หน่อยออกมาหน่อย
แอมบักบอกว่า
สลามอะลัยกุมไม่ต้องกลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอกเลยมาเลย
บักบอกว่าไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่ใช่อยู่หลัง
ทำบ้าก็บอกว่า
ไม่ใช่อยู่หลังหินโง่ๆนะกูหาไม่เจอเนี่ยนะ
เมื่อกี้มันได้กูได้ยินเสียงปืน
Help!
นั่น
Watch out! Watch out!
สวัสดีไปไหนเหรอ
Marked a location.
เฮ้ยคุยกับมัน
ไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอเพื่อนไปไหนเหรอ
เดี๋ยวมึงซ้ำนะมึงซ้ำนะกูขอดึงเพื่อนก่อนกูขอดึงเพื่อนก่อนกูขอดึงเพื่อนก่อน
ฮัลโหล เออไปไหนเหรอเพื่อนไปไหนเหรอ
เฮ้ย มันไม่ยิงมึงหรอกไอ้เนี่ย
We're the best.